แจนจังยอมรับจีบปูแบล็คเฮดก่อน ลั่นอยากมีแฟนต้องหา หวั่นไม่ดีพอเท่าคนเก่ากลัวเขาจะเสียใจ ปูแบล็คเฮดควงแจนจังเปิดใจรักครั้งใหม่ ฝ่ายหญิงรับจีบก่อน อยากมีแฟนก็ต้องหา ยอมรับกลัวตัวเองดีไม่พอเท่ากับคนเก่าของเขา เป็นอีกคู่ที่หลายคนจับตามองสำหรับรักครั้งใหม่ของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ ปูแบล็คเฮดหรืออานนท์สายแสงจันทร์และสาวรุ่นน้องแจนจังเจสุภาเครือแตง หรือแจนจัง BNK48 หลังมีภาพความสนิทสนมกันออกมา ที่ออกมาเปิดตัวคบหากันเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ล่าสุดปูก็ได้ควงแจนจังมาเปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ ที่ทำให้หัวใจกลับมาสดใสอีกครั้ง ในรายการ Club Friday Show โดยปูแบล็คเฮดเล่าว่า ทุกวันที่ตื่นลืมตาจะนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา อย่างบางครั้งจะไลน์หาแจนจัง หน้าคนรักเก่าอย่างนุกซี่ก็ลอยขึ้นมา ด้านแจนจังยอมรับเป็นคนจีบฝ่ายชายก่อน เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยากมีแฟน และพออยากมีก็ต้องหา ถ้าไม่หาก็จะไม่มีสักที โดยปกติจะไม่ค่อยคุยกับใครเยอะ แต่พอคุยกับพี่เขาเรื่อยๆ สนุกดี เราเลยมั่นใจว่าคนนี้แหละ เราก็เลยส่งข้อความไปถามว่า อันนี้เราเป็นแฟนกันได้หรือยัง ไม่อยากเป็นแค่คนคุย อยากทำให้มันชัดเจน พอได้คบกันก็มีบางครั้งที่กลัวว่าจะดีไม่เท่าคนเก่าของเขา กลัวเขาจะเสียใจที่ได้เรามาเป็นแฟน